พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรสงครามลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหากลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักตัว สิบสี่ วัน นางพรนิภามาศิลีรังสีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรสงครามพร้อมคณะและเครือข่ายอสม อพม ลงพื้นที่มอบถุงยางชีพและเครื่องอุปโภคอุปโภคบริโภคแก่ผู้ประสบปัญหาเนื่องจากเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงที่มีการสัมผัสผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ต้องกักตัว สิบสี่ วันไม่สามารถออกมาใช้ชีวิตข้างนอกได้จึงนำเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโดยทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรสงครามกล่าวด้วยว่าการนำสิ่งของมามอบให้ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามทางคณะต้องมีมาตรการในการดูแลตนเองด้วยทั้งนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสงครามได้ติดตามสถานการณ์และประเมินความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามอย่างใกล้ชิดเพื่อจำกัดวงของการระบาดนะคะซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนที่ถูกกักตัวเป็นอย่างดีโดยประชาชนมีความเข้าใจต่อสถานการณ์และทราบถึงเหตุจำเป็นในการกักตัวผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหากใครพบเห็นประชาชนที่เดือดร้อนและเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะสามารถแจ้งได้ทางโทรศัพท์หมายเลข หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและหากท่านใดมีจิตศรัทธาจะนำข้าวสารอาหารแห้งมาบริจาคก็สามารถบริจาคได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรสงครามที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงครามชั้นหนึ่งค่ะ